ตัดสีไม่แล้วมันจะขูดพ่อก้อยอะไรเนาะขูดน้อยเดียวก็โอเคแล้ว
โอ้แต่ว่ามือผู้สาวมาหลายคนเลยนี่ มือผู้สาวมาหลายคนเลย
ไป
ผู้สาว
เอาไง
เอามาใจอ่ะพยายาม
กลับบ่หรือมานอนพี่ ฮะ กลับบ่หรือนอนพี่
บ่พ้น มันบ่ต้องถามเขาพ้นจากนอนอยู่นี่ละ ให้เขามานอนอยู่ที่ละ มือหนาก็ไปใส่ไปอันไปเยอะที่นะ มาทีเดียวมันก็คุ้มเลยต้องมานอนเอา โอ้ยังมา หาผู้บ่าวกันนะ มันก็หน้าตาดีเนาะอีกู
จักปีแล้ว
ไม่บ่ได้เห็นบ่ผิดใจบ่ได้ดอกอีกูมันหน้าตาดี
จักปีแล้ว
30 กว่าปี
อ๋อ หน้าตาดีก็สิบ่มีผู้บ่าว
นะ นี่ฮอดสองสามคนนี่ล่ะ มันหน้าตาดีนะมันก็ได้หลายคน
เฮ็ดเพิ่งผมครับ
อันนี้รุ่นผู้เฒ่าเด้เนี่ยเจ้ายาว่ากันเด้อนี่รุ่นผู้เฒ่าเด้เนี่ย
โอ้ยรุ่นนี้แซ่บรุ่นนี้แซ่บ
เนี่ยอันนี้รุ่นผู้เฒ่าเด้เนี่ย
เฮ็ดเพิ่งผมครับ ก้อยแซ่บก้อยแซ่บยำเต็มปากเต็มคำ
เนี่ยรุ่นผู้เฒ่าเด้
โอ้ดอกใหญ่ครับ นะครับ เก็บเห็ดมาครับ ผ่านโลดครับผม โอ้เพิ่นได้เห็ดหลายครับมา ซอยเพิ่น กินขาเห็ดครับ ขูดขาเห็ดซอยเพิ่นครับผมโอ้กองอยู่เลยแล้วครับเห็ดขมเฮาแซ่บครับผมเป็นยาพร้อม อยู่กับทีมงานเนื้อเก่าครับผม เนี่ย บ่าวตาครับผม คนหากินหมานได้อึ่งหลายได้กบหลายครับเมื่อคืนเพิ่น รอบนั้นก็อึ่งหลายหมานช่วงนี้เพิ่น
บ่ได้อยู่ได้กิน
บ่ได้อยู่ได้กิน <laughs> ครับ ขูดขาเห็ดนำกันครับผม
แต่ยังว่าเจ้าเห็นงานนั้นเหงา น้ำบาดออกมา
กับบรรยากาศ
กลางๆออกมาเป็นเห็น
ฝนครับฝนตกลิ้นครับผมเดี๋ยว มันลิ้นหรอกครับแห้งอยู่แต้น้ำไหลครับผม
ไปเห็นคนมาตัวอ่อนเนาะ
เบิ่งครับพี่น้อง
มันสวนหมูนี่เนาะ มันอันบานใหญ่กว่าเขา
ทางสระแก้วบ้านผมตก 3-4 มื้อซ้อนแล้วครับเมื่อคืนก็ไปจับกบอยู่ครับ
ยังก็
ได้2 โลครับเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ถ่ายทอดให้ดูครับบ่ได้
หาว่าได้ยิน เฮ็ดแห
เพราะว่า ยากนะครับ
แล้วตั้งแห
การไปการมาห้องย่ำขึ้นก็
บ่ แล้วก็จับไปพบอ่ะ
ยากลำบากแน่นะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายทอดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงนี่ก็จะไปจับอีกครับ
เอาแหเพิ่นอยู่นี่เด้อ
ถุงหนึ่งหมู่บ้านถุงหนึ่งมาฟันกระทั่ง เฮ็ดผึ้งหวาน
แต่ว่าสิได้หาบ่บุว่าปีนี้เพราะว่า
นี่หาคือเขา
มันมีงานก็ไปเฮ็ดงาน
บ่เพิ่นเขาบ้านแล้วแล้วนี่
เขาก็ผ่านแล้วล่ะเกิดแล้ว
เขาไปคือเก่า
บ่เน่าดอก
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับได้ครึ่งเดียวตอนนี้
แต่ก็เครื่องเดียว
ขูดขาเห็ด หลายครับ10 กว่าโลครับผมเกือบ20พุ่นแหละ ขูดขาเห็ดคุยกันไป นั่งกันไปครับผม
กวนก็กวนหมดมื้อ
ไปครับไปเบิ่ง
กวนแต่เมื่อคืนเนี่ยตลอด
การลวกเห็ดเนาะครับเนาะ เห็ดลวกของพ่อโรจน์นะครับ
นี่ ตลอด เฮ็ดผึ้งหวาน
ก่อไฟขึ้นครับลวก
เฮ็ดอันลูกค้า
มีสูตรนะครับบ่เฮ็ดให้เห็ดดำนะครับ
บ่เขาเฮ็ดเอิ้นเฮ็ดผึ้งหวาน
มีสูตรครับ
เออเฮ็ดลูกค้าเฮ็ดผลงาน
คอมเมนต์มานะครับว่า แต่ละคนเนี่ยมีสูตรแบบใดนะครับที่ว่า
น้องเก็บมาไอ้
บ่ปุ๊บปุ๊บ
ลวกเห็ดบ่ให้เห็ดดำนะครับแล้วก็
แต่ว่าบ้านนั้นเขาเอิ้นว่าเคยเขาเอิ้นเฮ็ดน้ำค้าง
ความขมเขาจะหายไป
เฮ็
เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ
แต่ละบอกเลยรู้กัน บ่ อันนี้
แต่ละคนก็มีสูตรนะครับเนาะ ก็หนุ่มบนคนสระแก้วก็ถ่ายทอดให้เบิ่งว่า คอมเมนต์มาว่า การลวกเห็ดขมของเฮานี่ใช้สูตรใดนะครับ เห็ดจั่งสิสีสวยแล้วก็บ่ขมนะครับผม เฮาลวกแล้วเฮาก็ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำเย็นเนาะครับเนาะ นะครับ สีสวยแล้วครับนี่ สวยมากเลยครับสี ชั่วโมงครึ่งผ่านไปครับผม เกือบ 2 ชั่วโมงหมดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ขูดขาเห็ด ทำการลวกครับบัดนี้ ผ่านเลือดเพิ่นลวกครับ สูตรเพิ่นโอเคครับ ใสแจ๋วเพิ่นว่า นี่ครับ อันนี้ลวกแล้วครับนี่ เบิ่ง ใสแจ๋วเลยครับ บ่ดำนะครับนี่ เห็ดยูคาครับ เห็ดขมเฮาเป็นยาครับผม
โอ้ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ฮัลโหล
นะ
นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว อ๋อ บ้านเกิดเฮานี่ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว
ลวก ลวก เห็ดของเฮาแข็งตัวนะครับ บ่เน่าบ่เสียนะครับ อ่ะ โอเคครับผม จั่งใดก็ลวกแล้วก็สิแพ็คใส่ถุงใส่หยังเนาะครับเนาะ
ดอกใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย
บาท
คักขนาด
เห็ดหยังครับนี่
เห็ดเผิ้งขมครับ
โอ้ ดอกใหญ่ดี
แซ่บเลยนี่ ก้อย ก้อยย่างแซ่บเลยพี่น้อง
เต็มคำเต็มปาก
แม่น
โอ้
ก้อยนี่ จวด ยำกึดๆ อย่าไปกินเด้อ เนื้องัวครับ เนื้องัวเนี่ยกินบ่ได้ครับผม มันอันตรายครับ กินเห็ดนี่ครับ
กินเห็ด กินกบ กินปลา
ครับผม กินเห็ดเนี่ย โอ้ สุดยอด กึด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 เลย ก้อยครับผม ลวกดีๆ แล้วเอารินน้ำออกครับ รินน้ำขมออก ก้อยสุดยอดพี่น้อง แซ่บ เจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้ง เสร็จแล้วแพ็คถุงครับผม ถุงละครึ่งโล เห็ดจักโลนะพ่อ
ถุงละ 50 บาท
บ่
65 บาท
65 บาทครับ ครึ่งโล แต่ว่าออเดอร์เต็มครับ นี่ครับ